สวัสดีครับผมตอนนี้คุณอยู่กับเฮนไตจัมแล้ววันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเฮนไตกันเรื่อง Uwaki to Honki เหตุเกิดเพราะเธอนอกใจ เรื่องราวเป็นเรื่องของซาซาฮาระนะฮะนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ที่เพิ่งเคยมีแฟนจากการแนะนำของเพื่อน แล้วเขาก็รู้สึกตลอดเลยว่าเขาอ่ะไม่คู่ควรกับแฟนคนนี้เลยเพราะเธอทั้งน่ารักร่าเริงแล้วก็เอาใจเก่งนะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งซาซาฮาระได้เห็นแฟนตัวเองเนี่ยยืนจูบอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งอยู่กลางเมืองเลย โดยที่เขากับแฟนเนี่ยเพิ่งคบกันได้เพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น เขาก็เลยนำเรื่องนี้มาปรึกษาเพื่อนๆนะฮะในตอนเย็นวันนั้น รวมถึงมิกะเพื่อนสาวที่เป็นคนแนะนำแฟนคนนั้นให้กับซาซาฮาระเอง โดยซาซาฮาระเนี่ยเล่าถึงเหตุการณ์จูบกลางเมืองให้กับเพื่อนๆคนอื่นฟังนะฮะ แล้วก็บอกว่าไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลย ยังคุยกันอยู่ดีๆแท้ๆ มิกะก็เลยพยายามจะช่วยให้มองโลกแง่บวกนะครับว่าสองคนนั้นอาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้ซาซาฮาระเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเลยนะฮะ มิกะก็เลยขอโทษที่แนะนำเพื่อนคนนี้ให้ คิดว่าเป็นคนดีแน่ๆ และเพื่อนของซาซาฮาระก็เลยปลอบใจนะฮะแล้วบอกว่าให้ดื่มไปเยอะๆเลยจะได้ลืมความเจ็บปวด แล้วก็มื้อเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงเองซาซาฮาระก็ซัดเต็มที่จนเมาเลย แล้วขณะที่แบบจะพาเพื่อนคนอื่นเนี่ยไปคาราโอเกะต่อนะฮะ แต่ก็ไม่มีใครไปด้วยเลยทุกคนขอตัวกลับ แล้วเพื่อนผู้ชายเนี่ยก็มีนัดเดทสาวพรุ่งนี้นะฮะ พอได้ยินแบบนั้นซาซาฮาระก็เลยแบบคะยั้นคะยอจะขอไปด้วย แต่แน่นอนว่าเพื่อนไม่ให้ไปอยู่แล้วครับผม สุดท้ายก็ถูกมิกะเนี่ยพากลับบ้านไป เพราะว่าอยู่ทางเดียวกันนะฮะ ระหว่างนั่งรถไฟกลับเนี่ยมิกะก็ระบายว่าช่วงนี้กับแฟนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะ เจอกันทีไรก็ทะเลาะตลอดเลยซาซาฮาระอยากให้มิกะรู้สึกดีนะฮะ ก็เลยเอาเรื่องตัวเองมาพูดให้ดูแย่กว่า แต่พอคุยไปคุยมาปรากฏว่าผู้ชายที่ซาซาฮาระจูบในกลางเมืองเนี่ยก็คือแฟนของมิกะนั่นเองครับผม เมื่อรู้แบบนั้นมิกะก็เลยโมโห แล้วก็ลากซาซาฮาระเนี่ยไปดื่มต่อที่ห้องจนเมาเละเลย แล้วก็ขอให้ซาซาฮาระเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนจนถึงเช้าให้หน่อย แต่ว่าฤทธิ์แอลกอฮอล์นะบวกกับบรรยากาศที่เป็นใจฝนตกด้วย ทั้งคู่ก็เลยปฏิบัติภารกิจกันในคืนนั้นนะฮะ ทั้งสองก็ใส่กันไม่ยั้งนะฮะตั้งแต่บนเตียงไปต่อในห้องน้ำยันมาหน้าประตูจนกระทั่งแฟนของมิกะมาหานะฮะแต่มิกะก็ไม่ยอมออกไปเปิดประตู แล้วก็ไปลุยกับซาซาฮาระต่อนะฮะบนเตียง และเหตุการณ์นี้นะฮะก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยตาสว่าง และตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่ก็ไปบอกเลิกแฟนของตัวเองนะครับผมแล้วก็หันมาคบกันแทนจบแบบ happy ending ครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Uwaki to Honki นะฮะเหตุเกิดเพราะเธอนอกใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรหรือสปอยอะไรนั้น ติดตามชมได้เลยนะครับผมที่ช่องเฮนไตจัมและสำหรับคนที่อยากดูเนื้อเรื่องแบบเต็มๆนะครับเพียงแค่คุณก๊อปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษไปค้นหา เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเจอช่องทางการรับชมอีกมากมายเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ